เดี๋ยวเราเราไม่รีบเราไม่รีบแต่เพลงอ่ะช้าไปป่ะนะฮะสำหรับคืนนี้ครับฟุตบอลโลกนะครับเรามีมาอัปเดตกันแล้วกันนะฮะใครที่ยังไม่รู้ว่าจะดูคู่ไหนคู่ไหนมีกี่โมงนะครับแล้วมีคู่อะไรบ้าง
เรามีสี่คู่นะคะ
คือ
ให้คุณได้เลือกชมนะคะกะจากกรุ๊ป F และกรุ๊ป E
นะครับกรุ๊ป F ครับไนจีเรียครับจะพบกับอาร์เจนตินาครับฟ้าขาวของเรานะฮะจะเจอคืนนี้ห้าทุ่มครับส่วนกรุ๊ป F อีกคู่หนึ่งครับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกเวนานะครับจะเจอกับอิหร่านตอนห้าทุ่มแต่คู่เอกเลยน่าจะเป็นไนจีเรียกับอาร์เจนตินานะครับส่วนกรุ๊ป E ครับฮอนดูรัสครับจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะฮะตอนตีสามครับส่วนกรุ๊ป E ครับเอกวาดอร์จะเจอกับแชมป์กลุ่มอย่างฝรั่งเศสครับตอนตีสามเช่นกัน
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้นะคะ
นะครับคืนนี้ ดึก ดึกมากอะฟุตบอลดึกมากเดี๋ยวนี้
อืม ใครดูฟุตบอลนะคะ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยเพราะทำให้หน้าโทรมนะคะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะทำไมถึงเฮ้ยขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย คุณผู้ชมครับวันนี้เราผมเพิ่งอ่านนะฮะว่าสำหรับใครก็ตามครับที่โทรมาในช่วงสุดท้ายของรายการเราครับวันนี้นะฮะตอบคำถามเราถูกรับไปเลยครับเสื้อหนึ่งตัวบอลหนึ่งลูกแท็กกระเป๋าอีกหนึ่งครับ
เลือกว่าเอาอะไร
เลือกว่าจะเอาทีมไหน
เออ
นะครับเลือกแค่เลือกครับจะเอาทีมอะไรนะครับนะฮะโทรมายังนะฮะมีคุณผู้ชมโทรมายังศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ครับ
คนที่โทรมาตั้งแต่รอบแรกอะ
นะฮะ
<laughs> โทรมายัง
อ่ะโทรมาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ยัง
อ๋อเหรอ
ตลกมาก ตลกมากเอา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  มายังครับ นะฮะดีใจด้วยนะที่คุณโทรติดนะครับ คุณเอาชนะอ่าคุณผู้ชมอีก แปดหมื่น กว่าสายที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่คือเสื้อครับนะฮะทีมชาติ
รู้นี่คือเสื้อสิ
จากเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆสำหรับของรางวัลตรงนี้นะครับรวมทั้งลูกฟุตบอลแล้วก็แท็กตรงนั้นด้วยนะฮะที่เรียกได้ว่าสวยมากนะครับเป็นดีไซน์ที่นะฮะเหมาะสำหรับการใส่ไปไหนก็ได้
Marketing Group เก๋ไก่สไลเดอร์
นะฮะเป็นการบ่งบอกตัวตนของคุณ
อืม
นะครับผมอ่าลองเอาตัวของรางวัลมาให้ดูหน่อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะฮะมีหลายไซส์หลายขนาดหรือว่าจะเป็นแท็กนะครับที่ติดตราสโมสรไอ้ตราทีมชาตินะครับอยู่ อ่านี่ฟุตบอลฟุตบอลนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับตัวนี้นะฮะถึงแม้จะไม่ใช่บราซูก้านะฮะแต่ว่าบอลนี้ก็ถือว่าผ่านคุณภาพนะครับ อ่านี่ฮะนี่ฮะเป็น
ฮัลโหล มีคนโทรมายัง
อ๋อมีปัญหาอยู่นะฮะตอนนี้รอสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
นี่นี่
ถ้าเกิดว่าเขาตอบไม่ถูกนี่เขาก็ไม่ได้นะของรางวัลเนี่ยนะครับ
อันนี้
ฮะ
คำถามเหรอ
ถามว่าอะไรนะ ถามวันนี้เหรอ วันนี้เรา นะฮะมาวิเคราะห์กันแต่ก็นะครับเอายังไงฮะ เอายังไงฮะ
ทีมเข้ารอบอะไร
มายังครับ มายัง ผมให้นับหนึ่งถึงสิบหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สี่
หก
ห้าไปไหน
เอาเหรอ
เอาใหม่หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด อ่ะยังไงอ่ะเอาอัปเดตกันก็ได้นะครับ
อะ
ฮัลโหลครับ
อ่าพูดถึงคืนนี้หน่อยละกันนะครับผมว่าจะมีฮัลโหล
ฮัลโหล มันติดแล้วเลย
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
เอ่อชื่อชินครับ
ขออีกรอบ
ฮัลโหลครับชินครับ
ชื่อ ชินนะครับคุณชิน คุณชินครับ
ชื่อชินครับ
คุณชินใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับคุณชินครับนะฮะวันนี้ดูรายการ Block Out ของเราใช่ไหม
ครับผม
อ่าผมถามเลยว่าคุณอยากได้เสื้อทีมชาติอะไรที่อยู่ตรงนี้
อ๋อฮอลแลนด์ครับ
อะไรนะฮะ
ฮอลแลนด์ครับ
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นะครับสีดำนะฮะตรงนี้สวยมากนะครับถ้าคุณชนะคุณรับไปสามอย่างเลยใช่ไหม หนึ่งอย่าง อ่านะฮะคุณบอกว่าคุณคุณชินครับถ้าคุณตอบถูกคุณได้เสื้อตรงนี้หนึ่งตัวครับแท็กนะฮะ
ครับ ครับครับ
แท็กตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ฟุตบอลนะครับหนึ่งลูกนะครับ พร้อมที่จะตอบคำถามเลยนะครับคุณชินฮะ
ครับครับ
คุณชินดูฟุตบอลบ้างเมื่อคืน
ดูฮะ
ดูอิตาลีเจออุรุกวัยไหม
อ๋อดูครับ
คุณชินเป็นเป็นแฟนทีมอะไรฮะ
อิตาลีฮะ
อ๋อเมื่อคืนโดนไปหนึ่งศูนย์นะครับเสียใจนะคุณชินแล้วสโมสรเชียร์อะไรคุณชิน
ครับผม แมนยูครับ
บาสอะไรนะ
แมนยูครับ
แมนยู
แมนยูโอ้ ทีมทีมอะไรนะทีมเทพ
แมนยูครับ
อ๋อทีมเทพนะแมนยูนะครับคุณชินครับนะฮะเมื่อคืนได้ดูหลุยส์ซัวเรสไหมฮะ
ดูฮะดูฮะ
เขาได้ทำกิริยาที่น่ารักออกมานะฮะกับเพื่อนร่วมอ่าเพื่อนฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับผม
ถามเลยว่านะครับคำถามนี้ง่ายนิดเดียวถ้าเกิดว่าคุณชินได้ดูแล้วน่าจะพอทราบในช่วงชีวิตการค้าแข้งของซัวเรสครับคุณชิน
ครับ
ซัวเรสกัดคนไปแล้วกี่ครั้งครับ
สามครั้งครับ
ถูกต้องถูกต้องหรือเปล่าคิดว่าใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
น่าใช่ครั้งแรกนี่เขากัดใครฮะ
ไม่ทราบครับจำไม่ได้นะครับจากที่เขาอยู่สโมสรอาแจกครับ
และ อ๋ออ่าถูกต้องแล้วครั้งที่สองเขากัดใครฮะ
ครั้งที่สองนี่อยู่ เอ่ออยู่ตอนอยู่ลิเวอร์พูลครับกัด
อ๋อ
กัดเอออะไรโนโควิดอยู่เชลซีครับ
อ๋ออีวานโนวิชจากเชลซีถูกต้องสุดท้ายครับเขากัดใครครับคนที่คนที่สามที่โดน
สุดท้ายนี้เมื่อคืนนะครับจำไม่ได้
ครับผม จำชื่อไม่ได้นะฮะเมื่อคืนเขากัดคีเอลลีน่าคีเอลลินี่นะครับอ่าคุณชินนะฮะ
ครับผม
เอาละครับสามครั้งนะฮะช่วงชีวิตนี้ซัวเรสกัดคนมาสามครั้งจริงๆหรือไม่นะครับคำตอบครับนะฮะนั่นก็คือ คือ ถูกต้องครับคุณชินครับยินดีด้วยนะครับผมคุณชินนะฮะรับของรางวัลตรงนี้ไปนะครับก็นะฮะเดี๋ยวติด
เสื้อจากฮอลแล
นะครับเสื้อจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับตรงนี้เป็นโปโลด้วยนะครับคุณชินใส่
นด์
ครับ
ไซส์อะไร
ไซส์ L ฮะ
อ๋อนะครับตัวนี้ใส่ได้ครับนะฮะเป็นไซส์ไซส์ free size นะครับนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะส่งไป
ค่ะ
ครับ
อ่ามันเลือกไซส์ได้นะครับอ่ะ
นะคะ แล้วก็มีแท็กให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังมีลูกฟุตบอลให้ด้วยนะคะ
ครับผมเอาไปเล่นบอลกันนะครับเตะบอลใส่เสื้อตัวนี้นะครับนะฮะก็ ยังไงเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปนะครับคุณชิน
อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะคะที่ทีมอ๋อเหรอ
รอพรุ่งนี้แหละ คุณชิน
โอเคโอเค ได้นะคะอย่าเพิ่งวางสายนะคะ
คุณชิน
เดี๋ยวคุยหลังไมค์กับทีมงานนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าทีมงานไม่โทรกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คุณชินเขาตอบมาคุณชิน อ่าไปแล้ว <laughs> คุณชินไปแล้วเห็นปะพูดจนแม่เขาตอบไปบ้า นะครับขอขอบคุณนะฮะคุณชินมากนะครับที่โทรมาเล่นเกมกับเรานะฮะและคนที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปด้วยสำหรับของรางวัลตรงนี้นะครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่ามาทำให้แฟนๆรายการของเรานั้นนะครับได้มีของกลับบ้านติดไม้ติดมือไปนะฮะยังไงก็ตามช่วงนี้นะครับมีความสุขกันแล้วกันนะฮะอากาศหนาวครับฝนตกบ่อยมีเสื้อผ้าใส่อบอุ่นร่างกายนะครับมีฟุตบอลเล่นนะครับเตะไปสุขภาพดี
อืม โอ้โห ค่ะ ไม่เข้าใจ
ฮะ
มันคืออะไร
เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเรานะฮะติดตามได้ทาง True Vision สี่และ เจ็ดสิบ
ค่ะ นอกจากนั้นค่ะยังทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่า YouTube นะคะ
มีเว็บไซต์ด้วยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกเอทีวี ดอท คอม ครับแล้วก็ดาวน์โหลดไทจูนครับจาก App Store ครับเพื่อมาดูพวกเราได้ทุกที่ทุกเวลาครับออนไลน์นะครับผ่านสมาร์ทโฟนของคุณนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับของผมจาก Von Dutch ครับ
และ Access ค่ะ
เอาล่ะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่หกโมงหนึ่งทุ่มจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้
จะโดนไฟเปล่า
พรุ่งนี้ขอให้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ